สวัสดีครับญาติธรรมทุกๆท่านวันนี้เรามาทำการบันทึกเสียงตอนพิเศษตอบปัญหาจากญาติธรรมที่ฝากคำถามไว้ในเพจประสบการณ์วิญญาณและการอุทิศบุญของคนธรรมดาและมาน้อย วันนี้จะให้ครูได้ ตอบคำถามที่ญาติธรรมได้ฝากคำถามไว้นะครับสวัสดีครับครู
สวัสดีครับ สวัสดีครับญาติธรรมทุกๆท่านนะตอนนี้ก็ต้นเดือนพฤษภาคมนะเพิ่งวันแรงงานไปนี่เนาะ นะ ก็ ตอนนี้ใน Facebook ในเพจเราคำถามแปลกๆมาซึ่งมันก็ เป็นประโยชน์นะอันไหนเป็นประโยชน์นี่ผมก็จะเอามา อัดเป็นเสียงออก YouTube เพราะว่า คิดว่าผู้ฟังน่าจะได้แนวคิดต่างๆที่ผมจะตอบปัญหานะครับ
นำไปใช้ได้
ก็มีอะไรคุณอะไรนะจูซิเฟอร์มั้งนะ หลอกขั้นซาตานเอ้าหลอกก็รอนะครับ คำถามแรก เขาก็ถามว่าถ้าเขาคือมันจะมีถามแบบเนี้ยสองครั้งก็คือว่าถ้าไปทำบุญสมมติว่า มีเงิน
600
600นะเอาไปทำบุญเช่นหล่อพระก็แล้วกันนะทำด้วยความตั้งใจเต็มใจนะ
ครับ
200แล้วก็เว้น้
ครั งละ 200
ครั้งละนะแล้วอาจจะเว้นไปอีกวันสองวันแล้วก็ทำอีก200แล้วก็ทำอีก200รวม3ครั้ง กับถ้าเราทำหนเดียว600อันไหนเยอะกว่ากัน
ครับ
รู้สึกจะเอาพุทธศาสนาเป็นคณิตศาสตร์เนาะ ต้องขอปรับความคิดสักนิดนึง ท่านผู้ที่ถามนะ เลิกคิดเถอะ ว่าตอนไหนได้มากได้น้อย
ครับ
ที่ผมทำมานะผมไม่เคยคิดเลย เวลาคิดทำเราจะคิดเพียงว่า เราบำรุงพระศาสนา เราตัดจบตรงนั้น บุญมากบุญน้อยไม่สน ถ้าเราไม่คิดหวัง เราไม่คิดในลักษณะปริมาณในลักษณะคณิตศาสตร์นะตรงนั้นมันจะมีตัวแฝงตัวหนึ่งที่เข้ามาแทรกจิตเรา นะ เราโลภความดีไงครับ การโลภความดีมันก็เป็นกิเลสอีก เพราะงั้นจงทำว่าสละเงินนี้เพื่อบำรุงพระศาสนา จะเป็นอะไรก็ตามนะจะทำกี่ครั้งก็ตามเราก็รู้สึกอย่างนั้น ถ้าเกิดเราจะคิดคณิตศาสตร์เป็นครั้งงั้นเอาทีละบาทไม่ดีหรอครับ
600 ครั้ง
อย่างนั้นมันไม่เยอะเลยเหรอ ซึ่ง ถ้าเราคิดแฝงตรงนั้นขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนบาปบริสุทธิ์เนาะ
ครับ
เราจะใช้คำนี้ดีไหมเนี่ย
บาปบริสุทธิ์ ตั้งใจดีแต่มันบาป
คือมัน ไม่บาปหรอกนะแต่ว่ามันมีคำว่าซ้อนของ ความอยากได้บุญเนี่ย มันซ้อนเข้ามาคือคำว่าโลภ
โลภ
นะครับเพราะงั้นท่านตัดความคิดตรงนี้ทิ้งเถอะ ทำเท่าไหร่ก็ช่าง ท่านทำเท่านี้ท่านรู้ไหมถ้าคนที่เขาจนมากๆอ่ะมีเงินอยู่ในกระเป๋าแค่10 บาท ถ้าเขาทำหมด10 บาทเนี่ยเงินขึ้นรถเมล์กลับบ้านเขาไม่มีเขาต้องเดิน เขาทำ10 บาทนั้นเขาอาจจะได้เยอะกว่าคุณก็ได้ เพราะเขาทำสุดตัวเลย นะครับเพราะงั้นคำว่า จำนวนเงินนี่หรือจำนวนครั้งนี่ บางทีเนี่ยมันต้องอยู่ที่กำลังใจ กำลังความตั้งใจ ใช่อย่างที่ผมพูด10 บาทเมื่อกี้นะคือหมดตัวเขาเลย
ครับ
แต่ถ้าเศรษฐีมีเงินพันล้านเนี่ยทำสักล้านหนึ่งเนี่ย เขาเฉยๆความตั้งใจต่างนะครับ เพราะว่า เขายังมีเหลืออีกเยอะแยะเลย กับคนที่มันจนมากๆเนี่ย เขาหมดตัว
กำลังใจ
กำลังใจต่างนะครับบางทีต้องยอมคำว่าอดข้าวเลยไม่มีเงินซื้อ แต่ตั้งใจทำตรงนี้ถ้าท่านไปฟังในพุทธประวัติท่านจะพบนะ ที่ คนรับใช้ของเศรษฐีเนี่ยทำด้วย อาหารที่มีอยู่ นะครับซึ่งก็เป็นอาหารที่ ชั้นต่ำนะคนรับใช้นะผมก็จำชื่อท่านไม่ได้นะก็ปรากฏว่าได้บุญมหาศาลเลยเพราะว่าตัวเองก็อดข้าวจนเป็นลมตาย
แต่ตั้งใจดี
นี่คือความตั้งใจแบบสุดตัวเพราะงั้น ขอสรุปคำนี้ ที่ท่านถามมาเรื่องการทำบุญหลายๆครั้ง ท่านตัดเถอะ เลิกเอาคณิตศาสตร์เข้ามาเลิกไปมองปริมาตรหรือว่าปริมาณของบุญ เอาว่าทำเมื่อไรเท่าไรก็ตามสะดวกเราเท่าที่เรามีกำลังและไม่เดือดร้อน และจงทุกครั้ง ไม่ต้องสนเรื่องบุญ มันได้อยู่แล้วแต่ขอท่านคิดว่า ขอบำรุงพระศาสนา ถวายแด่พระศาสนาก็ได้ ตัดจบแค่นั้น
ครับ
ถ้าตัดจบแค่นั้น มันบริสุทธิ์ กำลังบุญสูงครับ
ครับเขา
สูงจากเจตนา นะ
ครับแล้วก็
นี่คือข้อแรก
ครับแล้วก็พูดถึงเรื่องกำลังใจเราก็จะไปดูนี่อีกเรื่องครับครูบุญชั้นทานที่ใช้กำลังใจ หลายๆคนเนี่ยทุนน้อยทานน้อย ก็คือเงินเนี่ยไม่มีแต่กำลังใจเนี่ยมีกำลังเช่นไปช่วยงานคนอื่นไปช่วยงานในพระศาสนา
อืม
ในการร่วมก่อสร้าง
อืม
ร่วมต่างๆแต่ว่าไม่มีเงินใช้กำลังใจ
ได้หมดเลย นะเพราะว่ามันไม่ใช่มีแต่แค่เรื่องเงินนี่นะเรื่อง
บางคนไม่มีเงินเลย
แรงงานมันก็ใช่อ่ะ
ครับแต่ใช้กำลังกายตัวเนี่ยไปทำ
นะ ใช่ สามารถทำได้เพราะว่า ต้องอยู่ที่เจตนานะคำนี้ เจตนาไปตั้งใจทำเพราะว่า เงินน่ะ มันเอามาสร้างอะไรไม่ได้แล้วมันต้องใช้แรงกายของคนเข้าไปช่วยทำอยู่แล้ว
ครับก็ถือว่าเป็นบุญชั้นทานที่มีกำลังใจสูง
นะ ตั้งใจมากก็คือกำลังใจสูง
ครับ
เจตนาคือตัวตั้งทุกอย่างเลยนะคำว่าเจตนาคือใหญ่สุดนะครับและบริสุทธิ์ที่สุด
เพราะบางทีเราจะเห็นไงคนที่เขามีกำลังใจเนี่ยไปช่วยคนอื่นได้เยอะ ไปช่วยเหลือผู้อื่นได้มาก นะก็เป็นบุญชั้นทานส่วนหนึ่งเพราะบางคนก็ยึดแต่ว่าเป็นต้องเป็นทรัพย์หรือว่าเป็นทานต่าง
ก็มันยุคปัจจุบันนะมัน
ๆมันไม่เห็นผล
เงินมันเป็นหลักไปหมดแล้วทำให้
ครับ
เรา บางคนนะไปมองข้ามตรงนี้ไป ไม่มีเงินก็ไม่กล้าทำบุญ
ครับ
หรือก็คิดไม่ออก นะอีกอันก็คือเวลาต้องไปทำมาหากินนะ
ครับ
ก็ต้องหาช่องเอาในการสร้างนะฮะซึ่ง บุญชั้นทานก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ ไม่ต้องใช้เงิน
ใช้ใจเยอะแยะ
อย่างบ้านผมนี่ก็ เศษอาหารตอนเลิกกินข้าวนี่ก็มี แล้วก็ทำทานได้กับสัตว์มันก็เป็นทานขึ้นมาอีก
ครับ
นะไม่ใช่มีแค่พระศาสนา
ครับ
นะ ก็โอ้เยอะแยะที่เราจะคิดเป็นทานนะครับ
เราแบ่งปันอาหารให้เพื่อนบ้าน
ได้หมด
ครับ
นะ ก็ถือว่าการสร้างอะไรบ่อยๆเป็นทานเราก็สร้างตั้งแต่ในบ้านจนถึงที่วัดแล้วแต่วาระเวลาและโอกาส ไม่ใช่มุ่งแต่วัดอย่างเดียวนะอย่างผมนี่ที่บ้านเป็นหลักมากกว่า อย่างที่ทำทุกวันนี้ก็มีทั้งธรรมทาน ที่พูดนี่ก็ธรรมทานนะ
ครับ
ก็ทำที่บ้านเนาะ นะตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นการสร้างทานของพวกผมก็แล้วกันนะครับไม่ได้หวังอะไรนะมันได้มากได้น้อยไม่เคยสนใจ นะก็ทำคิดว่าทำหน้าที่ก็คือ นำสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้แล้วก็พิสูจน์ทราบในวิธีการต่างๆของเราเนี่ยเอามาเผยแพร่แต่ทุกครั้งเราก็ย้ำอย่าเชื่อ
ท่านก็ต้องเอาไปปฏิบัติแล้วก็พิสูจน์ทราบเอา
พิจารณาเอาก็แล้วกัน
ครับ
นะ ทีนี้มีคำถามมาท่านคนเดิมนี้เนี่ยนะ ท่านอยากรู้นะคือบวชพระเราเคยพูดแล้วก็ผมก็เคยเขียนนะ ว่าถ้า ลูกบวชเนี่ยแล้วก็ปฏิบัติ ตามพระวินัยธรรมวินัยเนี่ยนะ บุญนั้นน่ะถึงพ่อถึงแม่โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องอุทิศเลย
รู้สึกว่าอัดไว้2ตอนได้สักบุญบทพระ2ตอน
ทีนี้คำถามที่ถามมาโดยสรุปแล้วก็คือถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยนะ รักษาศีลปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแต่เป็นคนธรรมดาฆราวาสนะอย่างมากก็ศีลห้า ถ้าพิเศษก็ศีลแปด นะ แล้วบุญมันจะถึงพ่อกับแม่ไหม
ครับ
ตอนแรกไม่กล้าตอบนะเนี่ยในที่สุดก็ต้องถามผู้รู้ก็ต้องบอกว่าเป็นท่านที่มาเฉลยให้ดีกว่าเนาะ
แล้วมันถึง ได้ข้อสรุป ครับ
นะแต่ท่านไหนไม่บอก เพราะท่านไม่บอกผม
<laughs>
นะแล้วผมก็ไม่กล้าถามว่าท่านคือท่านไหนนะครับ ก็ เลยได้คำตอบมาอย่างนี้นะครับต้องบอกว่าผมเองก็ไม่รู้นะเพราะไม่เคย ท่านบอกว่าได้ แต่ไม่มาก ก็ถามและทำไมเป็นพระจึงได้มาก ท่านบอกว่าศีลของพระ227 ข้อ มีมากก็คือเป็นกายที่บริสุทธิ์ เนื่องจากมีศีลมากกว่า แต่ถ้าคนเนี่ยรักษาศีล8รักษาศีล5ถ้าศีลยิ่งมากบุญยิ่ง ถึงผู้ที่เป็นบิดามารดา ได้แต่ยังไงก็ไม่เท่าพระ
เพราะนั่นคืออยู่ใน ผ้ากาสาวพัส
ก็ ได้แต่น้อยกว่าใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
นะเพราะงั้นผู้ที่เป็น ฆราวาสและปฏิบัติธรรมก็นี่เขาสงสัยมาก็ หาคำตอบให้นะครับว่า
ข้อระเบียบการปฏิบัติก็จะแตกต่างกันนะครับระหว่างพระกับผู้ปฏิบัติธรรมดา
ใช่แต่บางคนโหปฏิบัติเคร่งกว่าพระก็มีนะแต่ตัวฐานของศีล มันไม่เท่ากันนี่อันนี้ท่านยืนยันมาอย่างนี้นะครับ
เพราะว่า
ก็รับฟังเพราะว่ามีข้อเกี่ยวข้อง
ครับ
ก็ท่านที่ถามเขาบอกว่าแม่เขาเป็นมะเร็ง นะแล้วเขาไปปฏิบัติธรรมพอปฏิบัติธรรมเสร็จเขาอธิษฐานขอรับกรรมแทนแม่
ครับ
นะเสร็จแล้วอาการป่วย มาปรากฏที่ตัวเขา
ครับ
นะแต่พอเขาเลิกอธิษฐานตรงนี้อาการนั้นก็หายไป เราก็งงกันที่ไม่เคยเหมือนกันอย่างนี้คือสูตรของเราเนี่ยเราเอาบุญให้กับนายเวร
ก็ ให้ในเวลที่ถึงตัวแม่
ใช่ใช่นะ
ทุกวัน
แต่ยังไงก็คือไม่เท่ากับแม่ทำเองเพราะว่านั่นมันของแม่
ครับ
แต่ในฐานะลูกใช่เราทำได้ แต่มันเกิด คือเขาเกิดอาการป่วยแทนแม่ขึ้นมา ในบางส่วน คือมันไม่ได้ทั้งหมดหรอก ก็เราก็งงเอ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยต้องมาถามท่านที่ตอบ เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เรื่องศีลนี่แหละครับ ก็ได้คำตอบก็คือว่า เศษกรรมของแม่ มาถึงลูกเศษนะเศษกรรมนะครับ นายเวรของแม่ ก็เหมือน เอาสักหน่อยนึงนะครับแต่เขาไม่ได้เลิกจากแม่ เพราะว่าคู่กรณีคือแม่ แต่อันนี้คือลูกก็พอใจนิดหน่อย แต่ไม่ได้แปลว่าเลิก เพราะฉะนั้น ก็อยากจะตอบว่าเจ็บตัวฟรี นะครับแต่เป้าหมายหลักของนายเวรคือแม่ยังไม่ได้เลิก นะครับถึงจะดีขึ้นหน่อยเพราะว่าละมือมาเล่นลูก แต่ไม่ได้แปลว่าเลิกย้ำคำนี้ เพราะนั่นคู่กรณีเขา ดีที่สุด สอนให้แม่ทำลูกน่ะทำหน้าที่ของลูกก็คือช่วยแม่ใช้หนี้นะไม่ผิด
ยิ่งถ้าช่วงที่เขาละเนี่ยโอกาสที่แม่มีกำลังมากขึ้นเนี่ย ให้แม่ปฏิบัติ
ถ้าแม่ปฏิบัติแล้วใช้หนี้นะก็มันก็มีหลายสูตรนะแต่สูตรของผมผมก็อธิบายไว้หมดแล้วนะส่วนท่านจะใช้สูตรไหนก็แล้วแต่ท่านจะเลือกพิจารณาเอานะครับผมเองก็พิสูจน์ของผมมาจนเลิกพิสูจน์แล้ว นะส่วน ท่านก็ต้องพิสูจน์เอาเองดิผมก็ไม่รู้จะว่าไงมันก็ได้แต่บอกเล่าให้ฟังนะ
ครับ
งั้น สรุปแล้วเนี่ย ขอรับกรรมแทนแม่ได้ไหม ก็โดนหลังมือของนายเวรไปหน่อย แต่ นายเวรไม่ได้เลิก เพราะคู่กรณี ยังคือถ้ายังไม่พอในความแค้นกับคู่กรณีก็จะไปเอาต่อ ที่ตัวแม่นั่นแหละเพราะว่านั่นคือคู่เวรของเขา ดีที่สุด ท่านต้องสอนให้แม่ทำด้วย ซึ่งวิธีการก็คือ สร้างบุญแล้วก็อุทิศบุญนั้นให้ในเวรที่มาถึงตัวนั่นแหละผู้ทำ เพราะว่าถ้าผู้ทำนั้นพอ ละไป ผู้มาใหม่ก็คือผู้มาถึงตัว เพราะฉะนั้นคำนี้ตรงสุดแล้ว แต่ถ้าผู้ทำให้ป่วยอันนี้เรา ถ้าเขามาแล้วเขาไม่ทำให้ป่วยเขาอดนะครับ คือคำ
หลายๆคนมักจะใช้คำว่าให้ในเวที่ทำให้เจ็บตรงนี้ตรงนี้
ได้แรกๆได้แรกๆครั้งสองครั้งสามครั้งพอได้เสร็จแล้วเปลี่ยน นะคือตอนแรกจี้เป้าแต่ตอน คือเราก็คิดว่าในเวรที่มาถึงตัวคือเขาคือจบแล้วคือเขานั่นแหละนะ
ให้สื่อว่าเป็นที่ถึงตัว
ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวในเวรที่ทำให้ข้าเป็นมะเร็งโอ้โหตายเลยครับตอนนี้ตายแล้วไม่ได้เลิกหายครับนะเพราะเขาจะต้องมาทำให้เป็นมะเร็งเขาถึงจะได้ไง
ครับ
จบเลยตรงนั้นแช่งตัวเองเข้าแล้วนะครับงั้นผมก็ว่าผมจับกลางเป้าแล้วนะส่วนท่านจะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่ท่านจะคิดพิจารณานะครับ นะ
เนาะก็สรุปใจความ3เรื่องนี้นะครับถ้า ท่านใดที่มีคำถาม ที่จะฝากไว้ ในเพจประสบการณ์วิญญาณและการอุทิศบุญก็ฝากคำถามไว้เดี๋ยวก็จะให้ครู มาเป็นผู้ตอบ
ครับ
นะถ้าท่านใดอยาก ฝากคำถามไว้ก็ตอบเท่าที่
ตอบ มีปัญญาตอบได้ <laughs> ใช้คำนี้
แต่ก็สุดท้ายก็ยังย้ำเสมอว่าอย่าเชื่อ จนกว่าพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง
ครับ
เนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ